I am not a stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause I don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious.
ชอบคอรัสมากกว่า
When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send the blood, gonna drown 'em out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me.
ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะขึ้นมานะคะพอนึกถึงสคริปต์ที่คิดเอาไว้นะคะจริงๆไม่ได้คิดเยอะหรอกน้ำตา น้ำตาก็จะไหลแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำตาไหลไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนช่างแต่งหน้าตีนะคะ ก็ อยากจะขอขอบคุณหลายๆคนนะคะในวันนี้ถ้าคนไหนที่ซ่าไม่ได้พูดชื่อต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะเพราะมีหลายคนมากที่อยากจะขอบคุณคนแรกเลยนะคะคือพี่ฟีน แต่ว่าซ่าอยากจะขอบคุณพี่ฟีนตอนจบนะคะเพราะว่า กลัวเมคอัพเลอะน้ำตานะคะ คนแรกที่อยากจะขอบคุณนะคะคือ
เตรียมตัวเดินอีกแล้วพวกนี้
บอสนะคะขอบคุณมากที่สร้างเวทีมิสแกรนด์มา
ครับ ไปเรียนเตรียมตัวเดิน
สานความฝันของหนูนะคะประกวดมิสประกวดนางงาม ทำให้หนูมีแสงทำให้หนูมีตัวตนในสังคม ทำให้ทุกคนรู้จักชื่อวาเนสซาเวง คนที่สองนะคะอยากจะขอบคุณแม่ต่ำและก็ทีมท่าเรือนะคะ ที่ส่งหนูเข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรีปีที่แล้ว ขอบคุณมากๆที่ดูแลหนูมาตลอดการประกวดก่อนเข้ากองมิสแกรนด์สระบุรีทำให้หนูมง ขอบคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณพี่โป้ง ที่เอ็นดูหนูนะคะ ที่พาหนูทำสวย ขอบคุณที่ทำให้หนูได้มงในวันนั้นนะคะ ขอบคุณช่างหน้าช่างผมทุกๆคนนะคะพี่ฟุ๊กพี่เอ๋ ขอบคุณพี่ชัยกิจ พี่ไนท์พี่ปอพี่ปูนิ่มพี่ตัวเล็กนะคะ ที่เนรมิตความสวยให้หนูในทุกๆงาน ขอบคุณพี่แบงค์นะคะ ที่คอยดูแลหนูมาตลอด จนเข้ากองแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณห้องเสื้อทุกๆห้องที่ซีคูจู ขอบคุณ จี แอล นะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพ่อ ขอบคุณป้าป้า ที่คอย support หนูมาตลอด แล้วก็ support ให้หนูมาเป็น Miss Grand ในวันนี้ ไม่เคยห้ามอะไรเลย ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่พีเจ พี่แอม ที่คอยดูแลหนูมาตลอด ทำให้หนูมายืนอยู่วันนี้อย่างภาคภูมิใจนะคะ ทำให้หนูสวยในทุกๆงาน ขอบคุณความรักจากแฟนคลับ ขอบคุณทุกๆของขวัญ หนูยังเก็บไว้อยู่ที่บ้านอย่างดีนะคะ ขอบคุณตัวเอง ที่ทำให้ตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็มีหลายๆคนที่อยากจะขอบคุณมากๆนะคะ Thank you Interfans. You're my greatest supporter. If you're watching this live, I love you guys. You always warm me. You're my family. Thank you so much. มีอีกหลายคนที่อยากจะขอบคุณ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อ ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าซ่าขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะคะ ที่ติดฟังไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ก็ถึงพี่ฟรีนนะคะ โอ้ย อยากจะขอบคุณพี่ฟรีนมากๆ แต่เราจะไม่ร้อง ปีที่แล้วที่หนูมง หนูรู้ตัวว่าหนูไม่ใช่คนที่ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่สวยที่สุดหรือเก่งที่สุดนะคะ แต่ว่าพี่ฟรีนก็ยังเลือกให้หนูมง พอกลับไปดูรูปตัวเองตอนนั้นกับตอนนี้นี่แบบ <laughs> คนละคนเลยอ่ะ ขอบคุณที่เปลี่ยนแปลงหนู หนูได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ฟรีนมากๆ ผ่านด้วยกันอะไรมาหลายอย่าง ทั้งทุกข์ทั้งสุข พี่ฟรีนทำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้นจนถึงวันนี้ ขอบคุณที่อดทน หนูอาจจะดื้อไปบ้าง หนูอาจจะเป็นเด็กที่ดื้อที่สุดในมิสแกรนด์ปีล่าสุดก็ได้ แต่ขอบคุณพี่ฟรีนที่คอยให้อภัยหนูแล้วก็คอย support เดินไปข้างๆหนูตลอด ในวันก่อน Final Grand Thailand พี่ฟรีนพูดกับหนูคำหนึ่งว่า ในวันที่หนูท้อมากๆ พี่พี่พูดว่าพี่ไม่ได้ขออะไรเลย พี่ขออย่างเดียวคือ ขอให้หนูมีความสุข แค่นั้น โหแบบ หนูรักพี่ฟรีนมากนะคะ บางครั้งหนูอาจจะเป็นคนแข็งกระด้างบ้าง เป็นคนแสดงออกไม่เก่งเป็นคนแสดงความรักไม่เก่งแต่ว่าหนูรักพี่ฟรีนมากๆรักพี่ฟรีนเหมือนแม่อีกคนของหนูเลยรักพี่ฟรีนมากๆแล้วก็หวังว่าพี่ฟรีนจะภูมิใจในตัวหนูแล้วก็ภูมิใจที่เลือกหนูมาเป็นมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ฝากถึงมิสแกรนด์สระบุรีคนใหม่ที่จะได้มงนะคะ อย่าดื้อเหมือนหนูนะ โชคดีมากๆแล้วนะคะที่ได้เข้าทีมนี้ดังนั้นอย่าดื้อนะคะ การที่ได้มาอยู่ในทีมมิสแกรนด์สระบุรีทีมกรุงเทพนะคะถือว่าเป็นโชคดีมากๆเพราะว่าทีมคือสิ่งที่สำคัญมากๆหนูไม่สามารถมาถึงตรงนี้ได้หนูไม่สามารถเข้าทีมไทยแลนด์ได้ถ้าหนูไม่ได้ถ้าหนูไม่ได้อยู่กับพี่ฟรีแล้วทีมสระบุรีหนูมั่นใจหนูพูดได้เลยว่าหนูคงไม่มาถึงจุดนี้ได้พี่ฟรีนทำให้หนูมีตัวตนทำให้ทุกคนทำให้หลายๆคนรักหนูแล้วก็ถึงแฟนคลับนะคะจะจบแล้วถึงแฟนคลับขอบคุณทุกคนมากที่รักแล้วก็อยู่ด้วยกันถึงวันนี้นะคะหนูไม่เคยได้รับความรักจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อนนะคะแรกๆหนูอาจจะรู้สึกแบบอาจจะไม่ได้เปิดมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ used to it มาก่อนแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากที่เปลี่ยนแปลงตัวหนูทำให้หนู friendly มากขึ้นทำให้หนูเชื่อใจคนมากขึ้นขอบคุณทุกๆความรักที่ทุกคนมอบให้หนูนะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะขอพูดหน่อยก่อนที่จะไม่ได้พูดนะคะตอนตอน final แกรนด์ไทยเสียงแตกไปหน่อยนะคะ ขอแก้ตัวนะคะโอเค Vanessa Wink Miss Grand สระบุรี
When the sharp words that I can't down, I'm gonna sink or gonna drown. This is brave, this is bold, this is reality, this is me.
เอาละครับและนี่ครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับนะครับของน้องวาเนสซ่า เอาละครับและนี่นะครับถือได้ว่านะครับเป็นความรักนะครับความห่วงใยนะครับจากแฟนคลับของน้องวาเนสซ่านั่นเองครับ ถือได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักอีกภาพหนึ่งนะครับให้เธอได้จดจำบนเวทีแห่งนี้นั่นเองครับ
Be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down, I am brave, I am bruised, I am who I'm.
เอาละครับและแน่นอนครับว่าในช่วงนี้นะครับน้องเวงครับหรือว่าเนซ่าของเรานะครับก็ได้มีนะครับอีกหนึ่งของขวัญแทนคำขอบคุณนะครับ ไปมอบให้กับอีกหนึ่งบุคคลที่ให้โอกาสเธอนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือกับคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ และนี่นะครับถือได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะครับและให้โอกาสเธอคนนี้นะครับ นะครับเป็นภาพที่น่ารักและประทับใจมากๆเลยนะครับทุกท่านครับเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับให้กับวาเนสซ่าเวงมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม และรองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ครับ และนี่ครับวาเนสซ่าเวง